ราศีมังกรในเดือนกันยายนนี้นะครับเรื่องแรกนะครับไพ่จะบอกอะไรมาดูกันนะฮะการช่วยเหลือการอุปถัมภ์การให้โอกาสจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดราศีมังกรนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะไว้ใจท่านนะครับรวมถึงคนที่ทำงานเป็นข้าราชการงานที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งนะครับก็มีแผนที่จะพูดคุยกันโปรโมทให้ท่านนั้นมีตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับแต่ตำแหน่งที่สูงขึ้นก็ต้องมากับความรับผิดชอบแล้วก็ความเหนื่อยที่มากขึ้นนะครับแต่ถามว่าไปตรงนั้นดีไหมผมเชียร์ให้ไปนะครับอย่าปฏิเสธนะครับโอกาสกำลังมาทุกอย่างกำลังดีโอกาสใหม่ๆนะครับงานประจงประจำการทำธุรกิจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นครับเรื่องของการเงินครับไม่ค่อยดีครับติดกับอุปสรรครายจ่ายเยอะเกิดความเครียดนะครับปัญหาของชาวมังกรเรื่องเงินนี่ถือว่าค่อนข้างมากนะครับต้องวางแผนนะครับแล้วก็ทำบัญชีอย่างละเอียดนะครับเรื่องของความรักครับท่านผู้ชมดูแลกันดีอุปถัมภ์กันดีนะครับคนมีคู่ความรักจะกลับมาหวานชื่นโรแมนติกอีกครั้งหนึ่งครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับท่านผู้ชมสุขภาพของท่านเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะครับช่องท้องมีอุปสรรคในเรื่องของกระดูกของเขาเรียกว่าโรคประจำตัวนะครับอาจจะกำเริบมาอีกหนึ่งครั้งนะครับชาวราศีมังกรนะครับก็เป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพนะครับนะแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเพศภัยนะครับสบายใจได้นะครับว่าไม่เกิดขึ้นกับท่านแน่นอนนะฮะแต่อย่างที่บอกครับว่าในความแน่นอนมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรครับต้องระมัดระวังไม่ประมาทในชีวิตครับอาจารย์โจเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรครับอย่าลืมนะครับบริหารจัดการเงินของท่านให้ดีด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ ชาวราศีกุมนะครับในเดือนกันยายนนี้ครับบริวารจะให้คุณใครที่ทำงานมีลูกน้องครับก็ต้องบอกว่าการบริหารจัดการของท่านนะครับได้สำลิดผลแล้วฮะลูกน้องบริวารจะให้คำตอบที่ดีนะครับให้การช่วยเหลือที่ดีนะครับอันนี้สำหรับคนที่ทำงานมีลูกน้องนะครับหรือแม้กระทั่งเจ้าของกิจการก็ดีนะครับเรื่องของการงานของท่านเนี่ยไปได้สวยครับนะแล้วโดยเฉพาะผู้บริหารเนี่ยถือว่าจัดการปัญหาต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมนะครับงานภาพรวมของคนราศีกุมนะครับ happy ลงตัวครับเรื่องของการเงินครับถือว่ามีข่าวดีครับจะมีเงินเข้ามาหลายทิศหลายทางครับแล้วก็คนที่ทำงาน สองสาม อย่างเนี่ยจะให้ผลในช่วงนี้เลยนะครับไม่น่ากังวลเท่าที่ควรนะฮะอย่าต้องใช้คำว่าดีด้วยซ้ำนะครับเรื่องของความรักครับคนโสดนะฮะมีในเรื่องของความรักดีๆเข้ามามีคนเข้ามาคุยนะครับมีความสุข in love นะครับกันนุ่งกันนิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยฮะถือว่าชาวราศีกุมความรักดีคนมีคู่ก็ดีครับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงสุขภาพเนี่ยเขาบอกว่าคนที่มีโรคประจำตัวจะได้หมอดียาดีนะครับแข็งแรงวันแข็งแรงคืนนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมนะครับภาพรวมดวงของท่านนะครับก็ถือว่าดีในแต่ละด้านนะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วชาวราศีกุมไม่ประมาทในชีวิตนะครับและเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมที่กำลังเครียดในช่วงของเดือนที่ผ่านมา นะครับแต่ว่าเข้าเดือนกันยายนนี้นะครับทุกอย่างก็จะปลดล็อกปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะครับขออย่างเดียวนะอารมณ์ของท่านอย่าหงุดหงิดง่ายต้องระมัดระวังเรื่องของการพูดคุยต้องมีวาทศิลป์ในการติดต่อพูดคุยนะครับต้องรู้จักวาทศิลป์และก็ศิลปะในการบริหารจัดการครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ราศีสุดท้ายนะครับคือชาวลัคนาราศีมีนนะครับเรื่องการงานนี่ครับท่านต้องลุยเองอย่าไว้วางใจใครนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้บริหารเจ้านายคนเจ้าของกิจการระดับหัวหน้า senior supervisor นะครับทำไมต้องทำเองล่ะเพราะว่าในดวงเนี่ยจะต้องบริหารจัดการนะครับแล้วก็บางทีไปถ่ายทอดนะครับหรือว่าไปสั่งงานสั่งการบริวารเนี่ยอาจจะไม่ได้ดั่งใจของเรานะครับเราก็ต้องเหนื่อยหน่อยดวงในช่วงนี้ครับอาจจะมีอุปสรรคตรงนี้เกิดขึ้นนะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วครับธุรกิจของท่านจะผ่านพ้นไปได้ดีๆนะครับงานประจำก็จะราบรื่นดีนะครับแต่ว่าเหนื่อยหน่อยเครียดหน่อยเท่านั้นเองครับเรื่องของการเงินครับไม่ค่อยดีเลยนะครับชาวราศีมีนนะครับอยากจะให้วางแผนนะครับมันมีเกณฑ์ของการถูกหลอกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีคนชวนท่านไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้นแชร์เชออะไรต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งมาขอความช่วยเหลือในการค้ำประกันนะครับออกหน้ากู้ยืมเงินเนี่ยอาจารย์โจเป็นห่วงเหลือเกินนะครับเรื่องความรักก็ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาหลอกนะครับคนโสดต้องดูกันระยะยาวนะครับอย่าเพิ่งหลงรักอย่าเพิ่งไปให้ใจเขาต้องดูกันดีๆนะครับจะคบใครเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับส่วนคนที่มีคู่ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดนะครับเรื่องของความใจร้อนนะครับหรือบางทีมีปัญหากันไม่คุยกันรู้สึกว่าไม่อยากคุยอันนี้มันต้องคุยกันนะครับชีวิตคู่มันต้องเข้าใจนะครับเรื่องสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเรื่องนี้นะฮะเป็นห่วงเป็นพิเศษเพราะว่าจะเกิดความเครียดไมเกรนภูมิแพ้นะครับเรื่องของระบบการย่อยสุขภาพต่างๆที่เป็นโรคประจำตัวของท่านจะเกิดการกำเริบเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นครับไม่ประมาทในชีวิตครับกลับมามีความสุขบริหารร่างกายดีๆดูแลสุขภาพออกกำลังกายก็จะช่วยให้ชาวราศีมีนผ่านพ้นตรงนี้ไปได้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ